นี่เพื่อนๆ วันนี้พามาเล่นสวนน้ำกัน พร้อมหรือยังล่ะ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเล่นสวนน้ำกันเลยดีกว่า เอาจากตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ อะไรอ่ะ นั่นมันอุโมงค์สีทอง สีทองบ้าอะไร นั่นมันสีดำ ไปกันเลย เอ๊ะ นั่นมันหลุมอะไร มองดูเหมือนคล้ายๆรูโลโดนัท เอ๊ะ รูโดเนะเอ้ย รูอะไรก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆก็ต้องลงไปสินะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้โห คนเต็มเลย เราว่ายมาถึงฝั่งแล้วสินะ เอิมไม่ใช่ฝั่งสิ เราว่ายมาอยู่ในสระนี่นา เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะ ขอว่ายไปยังขอบสระก่อนนะจ๊ะ รอกันแป๊บนึงนะ โอ้โห เพื่อนๆมาเล่นสวนน้ำที่นี่กันเต็มเลย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa Caster นะคะ วันนี้ซีจะพาเพื่อนๆไปเล่นสวนน้ำกับ ROBLOX Waterpark อย่ารอช้าไปเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะซีก็อยู่กับซาร่าสาวน้อยผมสีทองนะคะ ที่จะพามาเป็นไกด์ในวันนี้ ซาร่าทักทายเพื่อนๆหน่อยค่ะ สวัสดี ฉันชื่อซาร่านะ วันนี้ฉันจะพาพวกเธอไปเล่นสวนน้ำ ว้าว เป็นไงล่ะ แป๊บเดียวเช้าแล้ว ฉันมาตั้งแต่เที่ยงคืน ตอนนี้เที่ยงวันแล้ว อ้าวสวนน้ำแห่งนี้นะมีมากมายเลย มองดูข้างบนเห็นไหม มีสีเขียว สีเหลือง สีอะไรมากมาย วันนี้จะพาไปทัวร์ให้ทั่วเลยนะ อ่ะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เจอเพื่อน สวัสดี เธอเป็นไงบ้างหรอ เธอชื่ออะไรอ่ะ ฉันชื่อฝอยทอง ฝอยทองเหรอ ใช่แล้ว ยินดีที่ได้รู้จักนะ ไปก่อนละ อืม ซาร่าคะ นางว่ายน้ำอะไรของนาง โอ้ นั่นมันเห็ด เห็ด เห็ด น้ำพุเห็ดเคยเล่นเปล่า อุ้ย มีหนุ่มด้วย ทักหนุ่มก่อน สวัสดี หนุ่มผมม่วง เธอชื่ออะไรเหรอ ผมชื่อ ม่วงน้อยคอยรัก เออ ฉันไม่คุยกับเธอหรอก เอ้ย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 ขอนอนผึ่งแป๊บนึงนะ เออ ซาร่าคะ จะพาไปทัวร์หรือเปล่าคะเนี่ย หรือจะมานอนผึ่งแดดอะไรแถวนี้ นี่ไม่ได้ผึ่งแดด นี่มันผึ่งน้ำ ไปกันเลยนะคะ เตียงนี้ก็นอนได้นะคะเพื่อนๆ เอ้นอนท่านี้เลย อ้าเหอสาวที่ไหนมานอนวะ เนี่ยนะคะ นอนพึ่งแดดอย่างนี้ทำให้เรามีผิวสีแทนได้ แต่ตัวซาร่าเองซาร่าผิวสีขาวแล้ว เป็นไง ซาร่าแจ่มไหมซาร่าพาเพื่อนๆชมบรรยากาศของสวนน้ำได้ด้วยแหละ เก่งมากเลยค่ะซาร่า แล้วซาร่าจะพาไปไหนต่อคะตอนนี้ เอาละได้เวลาแล้ว ซาร่าจะพาไปทัวร์แล้วนะ ระหว่างทัวร์ก็มีหลายอย่างอะที่จะต้องทำ ทำอะไรบ้าง เห็นประตูนั่นไหมประตูนั่นน่ะมันจะพาวาร์ปไปได้นะ อ้าวแล้วทำไมไม่ขึ้นไปวาร์ปล่ะ ขอกระโดดดึงๆก่อน เอ้ยเกะกะจริงๆไอ้เขียวนี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็ปีนขึ้นไปได้นะ แต่ไม่ปีนหรอกขี้เกียจปีน อะไรของเธอ วันนี้ซาร่าจะพาไปเล่นสไลเดอร์ก่อน มันจะมีประตูวาร์ปเข้าสู่มิติสไลเดอร์ที่อยู่บนยอดสูงสุดจำได้ไหม อุโมงค์สีดำที่ซาร่าพามานั่นแหละค่ะ อืม ซาร่าจะพาไปตรงนั้นเหรอคะ นี่ไงวาร์ปมาแล้ว โอ้ นั่นมันรถฟลินโตรนนี่ ก็ต่อตัวกันทำไมสามชั้น โอ้ มนุษย์ลอยได้ เฮ้ย แก วันนี้ถ้ำกระบอกอยู่ไหน เฮ้ย ไม่ใช่ ถ้ำอยู่ไหน เออ ลุงฟินมาผิดทางแล้ว ไปเลยดีกว่า วู้ยาฮู สไลเดอร์ ยาฮู โอ้โห มันหวาดเสียวอะไรอย่างนี้วะเนี่ย โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้วซาร่า <laughs> โอ้ย ตาย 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 หมุนติ้วขนาดนี้ ยาสลาย ตูม น้ำ น้ำกระจาย ตอนนี้รู้สึกได้นะคะ ถึงความมึนงง มึนงงในความหมุนติ้วของเครื่องเล่นนะคะ จริงๆแล้วเครื่องเล่นก็มีหลายอย่างนะ มันก็หมุนๆออกแนวหมุนๆอย่างนี้นะคะ ซาร่าจะพาไปไหน แป๊บหนึ่งเจอคนรู้จัก ว่าไง ฝอยทองกว่า อ้าว จำผิดคนโทษที เอา <laughs> ซาร่า บ้าไปแล้ว อ่าอ่าต่อไปซาร่าจะพาวับเข้าอันนี้ เตรียมตัวเตรียมใจดูให้ดี นี่ไงวับไปแล้ว เห็นไหม อันนี้วับมามันก็เป็นสไลเดอร์นะ ก็สามารถที่จะเล่นได้ มีหลายสไลด์เลย เอาไปสไลด์นี้แล้วกันนะคะ เพื่อนๆ เตรียมตัว วู้ฮู้ เฮ้ย อันนี้สวยจังเลย สไลเดอร์มันเป็นสีขอบใสด้วยนะ เหมือนแก้วใสเลยอ่ะ โอ้วู้ฮู้ ยาโฮ เลี้ยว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  มันจะไปจุดจบ อ้าว ลงขอบสระ ซาร่ากลัว ไม่ต้องกลัวแล้วแหละ ซาร่าเธอเล่นขนาด โอ้ย คนลอยได้ เอ้ย ลอยได้จริงๆด้วยแหละ ยาฮู เอาไงต่อคะซาร่า โอเค เดี๋ยวซาร่าพาไปเที่ยวต่อแล้วกันนะ โอ้ บันได บันได อันนี้ปีนขึ้นไปนะ เป็นคนคอยดูแลสระ อ้าวตกเฉย ตายแป๊บ โอ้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  นั่นไง นั่นไง โอ้ นั่งไม่ได้ กระโดดหยองหยองก่อน ยังไงต่อดีล่ะ ไม่รู้จะทำยังไงนะ เดี๋ยวขอขึ้นไปตรงบันไดนั่นละกันนะคะ จริงๆมันมีทางวาร์ปนะ เพื่อนๆก็วาร์ปได้ แต่อยากจะขึ้นบันไดก็ลองขึ้นดูได้ อ้าวว่าไงสุดหล่อ เออ ฉันว่าเธอมีความสับสนในตัวเองนะ สับสนยังไงเหรอครับ ก็ดูทรงผมเธอสิ มันจะผูกโบหรือว่าอะไรยังไง ช่างเหอะ มันไม่ใช่เรื่องของฉัน อ๋อ ทำไมพูดแล้วเดินหนีไป วาบวาบวาบ โอ้โห ซาร่าอยู่ที่ไหนคะตอนนี้ ตอนนี้ซาร่าคิดว่าซาร่าน่าจะอยู่บนยอดหอคอยอะไรสักอย่างนะ ไอ้แดงๆนั่น อ้าว มืดแล้ว มืดแล้วทำยังไงดี ผีจะออกมาไหมเนี่ย เนี่ยตรงนี้มันเข้าไม่ได้นะ ก็มีทางเดียวคือต้องกระโดดลงไป คล้ายๆกับเป็น อ่า โดดหอหรือเปล่าไม่แน่ใจ วาร์ปออกมาดูก่อน วี ไอ พี ด้วยนะ จะบอกให้ซาร่าเป็นหนึ่งใน วี ไอ พี นะ ซาร่ากระโดดจริงเหรอ เอ้ย โอ้ยว่าเสียว เออสู่ความว่างๆอันไกลโพ้น เอ้ย กระโดด กระโดด เอ้ย แม่งลอยขึ้นได้ <laughs> ยังไงล่ะ ซาร่า ซาร่า ซาร่ากลัว เอ้ย ตายเปล่า ตายเปล่า คืนที่ดาวเต็มฟ้า ฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ เออ ไม่ตาย ซาร่ารอดตาย <laughs> ตอนนี้ซาร่าก็ทำให้เพื่อนๆหวาดเสียวไปอย่างนั้นแหละนะ ตอนนี้ซาร่าอยู่ที่ห้องพักของทาง Waterpark นะคะ เข้าไปชมห้องพักกันเลยดีกว่า ตรงนี้เป็นส่วนของที่ชมวิวทีวีจอยักษ์ขนาด หกสิบแปด นิ้ว รู้ได้ไงว่า หกสิบแปด นิ้ว เดาเอาสิ อันนี้เป็นโซฟาจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะกระโดดก็ได้นะ เพราะว่ามันอยู่ในเกม แต่ชีวิตจริงก็อย่าไปกระโดดหยองๆนี้บนโซฟานะคะ เดี๋ยวมันจะพัง อ่ะพามาดูในส่วนของชั้นสองกันเลยดีกว่า อันนี้เป็นที่นอนวิวเห็นทะเลด้วย แต่ข้างนอกเป็นสระน้ำ แหมคนทำเขาก็เข้าใจทำนะ อันนี้เป็นหลอดไฟออกไปหน้าระเบียง โอ้ <laughs> ขำอะไร มันคือท่าเฉพาะทางเลยนะ อืมอืมอย่าขำทางนะคะ โอ้โอ้โอ้เจอคน เจอคน ทำอะไรอยู่เหรอ ฉันกำลังกระโดดสู่น้ำพุ มันคือกายกรรมชนิดหนึ่ง ขอกระโดดบ้างสิ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไม่ขึ้น กระโดดบ้างสิ กระโดดบ้าง ไม่ขึ้น ซาร่าเธอเล่นอะไรที่มันไร้สาระ เธอทำไม่ได้หรอก เพราะมันเป็นความสามารถของนักกายกรรม เออ ช่างเธอเถอะ โอเค เลิกไร้สาระแล้ว ซาร่าจะพาไปทัวร์ต่อนะคะคุณผู้ชม มาดูในส่วนของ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  ศูนย์อาหารดีกว่า หิวแล้วใช่ไหมคะ ดูกันนะคะว่ามีอะไรขายบ้าง สวัสดีค่ะ อย่าเข้ามาเลย มันไม่มีอะไรขายเลย <coughs> สวัสดีครับ คุณผมทองคนสวย อยากจะรับอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ ที่นี่ก็มีทั้งแฮมเบอร์เกอร์ สลัดผัก ซาชิมิ ซูชิ ส้มตำปูปลาร้า เออ แต่ละอย่าง ก็แวะมาดูเฉยๆแหละค่ะ แต่ไม่กินหรอกค่ะ ขอบคุณมาก อ้าว คนสวยนั่นมันกระโดดติดผนัง คุณจะไปแล้วเหรอครับ โชคดีนะครับ เอ้ย ซาร่าเธอไม่กินอะไรหน่อยเหรอ ไม่อะ อ้วน อืม โอ้โห ตอนดึกก็ บรรยากาศสวยใช้ได้เลยนะคะเนี่ย มีแสงสีเสียง สวยงามมากเลยนะคะ สวนน้ำตอนกลางคืน แต่ถ้าน้องๆเล่นอาจจะเป็นหวัดได้นะตอนกลางคืน เอากระโดดย้อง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  อ่า ไอ้ตานี่มันทำอะไรเนี่ย <laughs> แล้วดูแต่ละคนแบบไร้สาระกันอะเออ เราซึ่งตัวเราด้วยก็ไร้สาระนะคะ น้องซาร่าเรา อ่ะ ซาร่าจะพาไปไหนคะ วาบเข้าไปอีกสิคะ อ่ะ ซาร่าพามาในสวนน้ำอีกแล้วนะ เดี๋ยวเมื่อกี้อันนั้นเล่นไปแล้ว เดี๋ยวซาร่าจะพาเล่นอันนี้แล้วกันนะคะ ลองกระโดดลงไปเลย วู้ฮู้ อ้าว ทำไมมัน มันมึนอย่างนี้ เอ้ย ผมแม่งไม่มีขอบ โอ้ย เสียวตก ตก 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 โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว ลุงตุงนัง ความเงินงง เงินงง ลงสระอย่างสวยงาม เฮ้ย เหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน อืม ไปต่อนะคะ เพื่อคุณผู้ชม โอ้ย ตกน้ำแป๊บ เออ อาจจะวิ่งแข่งกับฉันเหรอ แกไม่มีทางชนะ เอ้ย เฮ้ย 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 ว่าเช้าแล้ว ไม่ชนะหรอก ไอ้ดำเอ้ย ไอ้ดำหน้าขาว เอ้ย อย่าแซง อย่าแซง อุ้ย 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 ทางขึ้นทางนี้น่าสนใจ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูกันนะคะ โอ้ มันน่าจะเป็นทางขึ้นไปทางสายลุงอันนั้นนะ แต่เดี๋ยวขอแวะตรงนี้ก่อนนะคะ ก็ไร้ซึ่งผู้คน คนหายไปไหนหมด ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมคะ ฮัลโหล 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 ไม่มีคนอยู่ มีแต่เอามาตามมาทำไม <laughs> ตามมาทำไม เดี๋ยวป้า เดี๋ยวฉันจะไปทางนี้ต่อนะ โอ้ นี่คือการแข่งมาราธอน การแข่งขันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ตอนนี้ฝ่ายดำนำไปแล้ว แล้วก็ตกลงไป ใครเห็นทันบ้างเมื่อกี้มันตกลงไป โอ้ย ฉันจะวิ่งแข่งให้ชนะ แกไม่รู้อะไรซะแล้ว การวิ่งอะมันช้า ต้องกระโดดยองๆ ตอนนี้เหลือคู่แข่งสองคน ฝ่ายดำวิ่งแซงไปแล้ว ฝ่ายเหลืองวิ่งตาม และเขาก็กระโดด กระโดดมันเร็วกว่าเว้ยเฮ้ย และแล้วสายดำก็เข้าเส้นชัยไปอย่าง ไม่มีคู่แข่ง เว ช่วยไม่ได้นะ ฉันเก่งเข้าใจปะ โอ้ เธอจะไต่ไปไหนน่ะ ก็ไต่ขึ้นไปแล้วก็ตกลงมานี่ไง เอ้า ไต่บ้าง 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 เอ้า ตกเหมือนกันเลย <laughs> โอ้นี่ไงค่ะ สีเขียวๆ เหลืองๆ แดงๆ นะคะ ที่เราเจอในตอนนั้น อ่ะ ลองเล่นดูเลยแล้วกันนะ ซาร่า พร้อมไป โอ้โห ไม่มีคอร์ด คอร์ดเอ้ย เอ้ย โอ้ยชีวิตจริงไหม ชีวิตจริงถ้าเป็นอย่างนี้ โอ้โห รับรองตาย ตายอนาถ โอเคค่ะ ซาร่าจะพาไปไหนต่อเอ่ย โอเค ตามมาเลยละกันนะ ซาร่าจะพาขึ้นไปข้างบนเพื่อไปลองเล่นสีอื่นดูบ้างนะคะ จากเมื่อกี้นี่เราสีอะไรจำไม่ได้ละ ช่างมันเถอะนะ โอเคค่ะ ระหว่างที่เราดูซาร่าวิ่งนะคะ ก็ยังไงนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะคะ อยากให้เล่น Roblox อะไรยังไงก็สามารถพิมพ์ไว้ได้ในใต้คลิปนะจ๊ะ อ่ะ บนอะไรคะ อืม คุยกับคุณผู้ชมนิดหน่อยค่ะ แล้วก็นะคะ ขอบคุณมากเลย อีกแป๊บเดียวนะคะ ก็จะครบ Subscribe สองพันห้าร้อย ใกล้แล้ว ใกล้แล้วนะคะ ทุกสิ่งย่อมมีการเริ่มต้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามก็ แล้วก็ขออภัยด้วยนะคะ ที่บางทีอาจจะลงคลิปช้าไปหน่อย แต่ก็ยังติดตามชมกันนะคะ ขอบคุณมากเลย พร้อมแล้ว ซาร่าจะไปแล้วนะ พร้อมแล้วก็ไปกันเลย โอ้โห โอ้โห มาสองตลบ สามตลบ อือหือ อื้อหือ เฮ็ด เฮ็ด โอเค วอดอม บม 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 โอ้ย หายใจแป๊บหนึ่ง โอ้ย ร่างกายอ่อนเพลียนะคะ เดี๋ยวซาร่าจะขอขึ้นไปตรงนี้หน่อยนะ ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร แต่ก็จะพาไปนะคะ เอ๊ะ ซ้าย ขวา ซ้าย ซ้ายดี ขวา ซ้าย ซ้ายดี โอเค ขึ้นไปข้างบนละกันนะ ซาร่าไปไหน ไปชมวิวแป๊บหนึ่ง เดินมาไกลมากเลยนะ จริงๆมันก็มีสองทางเลือกอะนะ ระหว่างที่เราจะวาร์ปใช้ประตูวาร์ปนะ ไปที่สไลเดอร์เลยก็ได้ หรือเราจะเดินชมวิวอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้ว แล้วแต่เราชอบ อ่ะ มาตรงนี้เลย สไลเดอร์ไปเลย วู้หูยกระจกใสอันนี้สวยจังเลย โอ้โอ้โห โอ้โห อื้อหือ เฮ้ย สวยมากเลยนะ มันเป็นกระจกแก้วอะ ซาร่าชอบอันเนี้ย ชอบอันเนี้ย ชอบเหรอ ซาร่าดีใจนะที่ทุกคนชอบ เอ่อ วันนี้ก็ใกล้หมดเวลาลงแล้วแหละ เออ เป็นไง มาดูสเต็ปว่ายน้ำของซาร่าสักนิดนึงแล้วกันนะ เอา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 เอ้ย หลบทางไปดิ น้องเขียว เออ ไม่ใช่น้องเขียว ฉันชื่อซาร่า โอเคค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและติดตามคลิปใหม่ๆก่อนใครด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ ซีก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ลาก่อนนะคะคุณผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย ซาร่าขอตัวไปว่ายน้ำกันนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ